สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องกาฟูกับน้องกาฟิว
แล้วเพื่อนๆวันนี้ กับน้องกับคุณ
ก็จะมารีวิวเครื่องคิดตังค์ครับนี่เป็นแบบนี้นี่ข้างหน้า
ก็จะมารีวิว
อันนี้เป็น
ครับ
ให้ดูกล่องหน่อยครับโชว์กล่องหน่อยเขาเขียนว่าอะไรครับ สองคนเลย
เขียนว่า
ไดโนป่วนกวนหันษา
เอเชีย เค
เนี่ย
ในโลกส่วนกวนหันษา
เชีย ไดโนป่วน
แคชเชียร์ไดโนป่วนกวนหันษานะครับอันนี้เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการ
มี เสียงมีไฟเปิดลิ้นชักได้ครับ
นี่เนี่ยเป็นอย่างนี้เนาะกาฟิวให้ดูด้วยพร้อมพี่ฟูเลยนี่เขาบอกว่าอะไร
นี
พี่ฟูบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่มีเสียงมีไฟ
่
ตรงนี้ก็เป็นปุ่มที่ว่าเปิดกดไปแล้วก็ลิ้นชักก็จะเปิดได้เนาะนี่เขาบอกว่าอะไรนะครับ
เรามาแกะดูกันเลย
ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรครับลูก
สนุกกับของเล่น
เสริมพัฒนาการ
พัฒนาการ
เนี่ยเป็นการเสริมพัฒนาการแล้วก็ส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์คือให้เราได้คิดเลขได้ด้วยนั่นเอง
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะจะได้ไปดูของจริงข้างในเลยว่าเป็นแบบไหน
นี่ ตรงนี้
กาฟิวแกะได้หรือยังครับ
อย่าง
โอเค
นี่ตรงนี้
อันนี้ได้มาคนละอันเลยนะครับ เป็นชุดแคชเชียร์ ของเล่นอันนี้ก็จะมีขายตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจก็ไปหาซื้อตามเซเว่นอีเลฟเว่นได้เลยเนาะพี่ฟูเนาะ
ครับ
ของ เล่นหลากหลายเลย ได้หรือยังครับ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
โอเค โอ้กาฟิวอยากรีวิวมากเลย ไหนไหนไหนมันเป็นยังไงกาฟิว
วิวเยอะๆ
ยังไม่ได้
นี่โอ้โห
นี่
เหมือนเป็นร้านค้าร้านหนึ่งเลยอะ
เฮ้ยอันนี้เลื่อนได้ด้วย
เนี่ยมันเป็นร้านค้าร้านหนึ่งเลยพี่ฟูช่วยน้องหน่อยครับลูกพี่ฟู ช่วยแกะกาฟิวหน่อยครับ เหมือนร้านค้าน่ะพี่ฟูว่าไหมเหมือนที่ตอนเราไปเล่นของเล่นน่ะ
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
ได้แล้ว
ด้านหนึ่งแกะ
โอ้โอเคได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเล่ยไหม
นี
นี่เขาก็วางไว้อย่างนี้แหละลูก ก็เปิดเป็นร้านค้าไง อยู่ใน อย่างนี้แหละอยู่ในบล็อกอย่างนี้แหละ
นี่
กางออกกางออก
อุ้ยอุ้ย
กลาง
ไหนไหนโอ้โหกาฟิวเขาไปเปิดลิ้นชักแล้ว
อุ้ย
โอเค เนี่ยทำเหมือนกาฟิวลูกทำเหมือนกาฟิว มันมีอะไรนี่มีอะไร
มีตังค์
มีตังแล้วก็มีอะไรด้วยแกะออกมาดูเลยครับ ว้าว
เนี่ย
อันนี้เป็นฮัลโหลฮัลโหลไว้ตรงนี้แหละไว้ตรงนี้แหละ
นี้
ไม่มันเป็นที่คิดตังค์
อันนี้เอามาใส่ตรงนี้
ครับพี่ฟูต้องหันมาให้เพื่อนๆดูด้วยครับ
อันนี้นี่อันนี้มาใส่ตรงนี้ นี่ แล้วอันต่อไปก็เป็น ตังครับมี20 50 100
โอ้มีตังค์ให้ด้วยกาฟิวโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี
โชว์เพื่อนๆหน่อยครับโอ้โหมีตังไดโนเสาร์ด้วย
นี่มี
อันนี้ไว้ยังไงพี่
20 กับ
ฟิวอันนี้ออกไม่ได้อะออกยังไงหรอ
ฟูไว้ทำยังไงนะ ตังค์นี่ก็คือเวลาเพื่อนๆซื้อใช่ไหม ได้คิดตังค์คิดเลขใช่ไหมพี่ฟูเหมือนคณิตศาสตร์ที่หนูเรียนไหม
ดูสิ
ติดติดติด
เหมือนที่เรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหม
ครับ
มีเงิน100 บาทซื้อไป20 บาททอนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนี่เราก็จะสนุกกับตรงนี้แหละ
แกะอันนี้
อากาฟิวกดเอาตังค์ใส่แคชเชียร์หน่อย
อ๋อ รถเข็น
ชีชี
ตะกร้านึกว่าแต่รถเข็น
อันนี้เราต้องแกะออก
ตัง50 บาท
ออกมาแล้ว
อุ้ยฟิวของพี่หล่นแล้ว
อ้าวนี่นะ พี่ฟูทำดีๆครับพี่ฟูวางไว้ให้เหมาะสมก่อนดูสิ
แม่แกะให้หน่อย
อ้าวใส่ตะกร้าเลย
ขอใส่ เอาของพี่มา
ว้าวมันคืออะไรบ้างไหนให้ดูให้เพื่อนๆดูด้วย
ดูสิ
นี่
นี่เป็นอย่างนี้
โอ้เหมือนกันเลย
นี่ไดโนเสาร์
นี่ไดโนเสาร์ของกาฟิว
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์น่ารักจังเลยอ่ะให้เพื่อนๆดูไดโนเสาร์พี่ฟูให้เพื่อนดูไดโนเสาร์หน่อย
นี่ แม่แกะ
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
ไดโนเสาร์
นี่พี่ฟิวดู
นี่
ว้าว
ว้า ของหนูน่ารัก
น่ารักทั้งสองตัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวสงสัยเฮ้ยฟิวสงสัยนี่ลืมอันนี้นี่อันนี้อะไรอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ มันคือ ยำรวมแมลง
ลง มันคือแมลง
ข้างในว่างเปล่า
มันเป็นสินค้าไงครับลูก อันนี้คือสปาเกตตี้ ของมันเป็นสินค้าไม่รู้แล้วคือสินค้า ตัวอย่างสินค้า อันนี้นี่ดู เอาให้เพื่อนๆดูด้วยพี่ฟู ยำแมลงรวม
นี่
สปาเกตตี้ซอสลาวา ว้าวน่ากินจังไดโนป่วนกวนหรรษา
แม่ หนูจะคิดจัง
อันนี้อะไรเอ่ย แป้งทำขนมปังไดโน อันนี้ก็คือเป็นสินค้าในร้านของเรานั่นเอง
เนี่ย เอาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ได้น้ำหนักเลย ใช่ต้องใส่ถาด
แกะอันนี้ออกก่อน แกะออกก่อนอ้าวโอเค
นี่
อันนี้ใส่ตรงไหนกาฟิล
ใส่ข้างบนตรงนี้
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนั้นใส่ตรงนี้พี่
นี่
อ่ะของเล่นในตะกร้าล่ะพี่ฟูให้ดูยัง
ของเล่นในตะกร้า
กาฟิวดูของเล่นในตะกร้ายังดูของในตะกร้า
เดี๋ยวของเล่นในตะกร้านี่มันแปลก
ว้าว
นี่
ดูด้วยดูด้วยว่ามันคืออะไร
กร้า
เพื่อนๆจะได้ดูด้วย
เอ๊
มันสนุกมากเลยเพื่อนๆกาฟิวบอกเพื่อนๆที่
ซอสลาวานี่ไดโนซอสลาวา
อ่ะได้ไอซอสลาวา
นี่ซอสลาวา นี่
ที่เอาซอสลาวาให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่ครับนี่เป็นอย่างนี้แม่นี่ซอสลาวา
นี่
ไม่ใช่ นี่ดิ
เอ๊ะ
นี่ซอส น้ำสมุนไพรไดโน
เอ๊ะ
ครับนี่ให้ดู กาฟิวคือ
นี่ก็น้ำสมุนไพรไดโน
อู้นี่น้ำสมุนไพรไดโน
โอ้
อันนี้ด้วย
โอ้
<laughs> สินค้ามากมายเลยอ่ะโอ้สลัดเต่าทอง
เอ๊ะ ไม่มีเงิน
พี่ฟู
เอ๊ะ
สลัดเต่าทอง
เงิน
ดูนี่สิ
ไอ
เป็นเงิน
แม่ดูนี่
ไหนกาฟิว
ดูนี่ก่อน
เพราะมีเงินด้วย
ดูนี่สิ อ้าวตกแล้ว
นี่
ดูนี่นี่แม่
อ่านสิ มันคือ ไดโนนูเดิลโอ้
พี่ฟูมีเงินด้วยดู
รสต้มยำมะเร็ง
พี่ฟู
นี่
พี่ฟู
ดูอะไรสิ
พี่ฟู
เนยแข็ง
พี่ฟู
ไดโนป่วน
นี่พี่ฟู
นี่อันนี้อะไรอะเหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยโอ้ไม่ใช่
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
มันคือน้ำมันปาล์มนั่นเอง
ของหนูเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ไม่ใช่ของกังฟูเป็นน้ำยาซักผ้า What Dino What ก็คือน้ำยาซักผ้า โอ้
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
อันนี้อะไร อ่ะ
อันนั้นเอาไว้ช่างไง
มาเดี๋ยวมาเรามาเล่นตัวเครื่องนี้กันเลย
ใช่แล้วลองดูสิ
ผ่าน
ไหนกดตรงไหนที่ว่ามันออกเมื่อกี้
นี่
นี่
กดดูสิว้าวเด้งออกมาเลยเพราะดูเพราะให้ดูสิชัดๆเลย
ไม่
นี่
โอ้เดี๋ยว
กดออกไปมันจะเหมือนแคชเชียร์จริงๆเลย
โอ้มีลูกไดโนเสาร์ด้วย
ครับแล้วสินค้านี่เนี่ยอ้าวคิดตังเลยครับ
จิบจิบจิบ และใส่ถ่านด้วยดิใช่
ไม่รู้ว่าใส่ทางไหน
เดี๋ยวไม่ช่วยบอกอ่ะก็พี่เพียบมาก่อน
เอ้ยสีแดงสีดี
อ่ะ นะพี่ฟูอันนี้มันยังไม่มีเสียงนะ เราจะมาแกะใส่ถ่านตรงนี้กันนะครับ
ใส่แล้วนะใส่แล้วนะก้อนนึง
เป็นถ่าน A อะไรนะ
เอ
เรียกอะไรนะ AA 2 ก้อนนะครับ
ดูนะมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวของกาฟิวเดี๋ยวแม่ใส่ให้ นั่น มีเสียงด้วย น่าสนุกจังเลย อ้าว เดี๋ยวเอาหยุดก่อนนะต่อไปพี่ฟู เดี๋ยวแม่จะมาซื้อของนะ พี่ฟูมากับกาฟิวก่อนนะเดี๋ยวแม่จะซื้อของก่อนนะเดี๋ยวแม่จะบอกว่าแม่ซื้ออะไรบ้างอันนี้ นี่วางตรงนี้วางตรงนี้
ของหนูด้วย
เดี๋ยวแม่จะซื้อของนะ นี่แม่จะซื้อสองอย่างนี้อ่ะ กาฟิวก็เตรียมคิดตังค์เลย กดไปเลย10 บาท
นี่ด้วยนี่ด้วย
กด10 บาทไงพี่ฟูสอนน้องสิ
ยังไง
1 0
แล้วก็บวก
นี่
เพาะดู อันนี้อีก20
1 20
ระวางไว้ตรงไหน
นี่ 20ก็วางไว้ตรงไหนก็ได้อ่ะ คิดตังค์แล้ว20 บาท บวกอีก20
สอง แล้วก็
0
อ้าวฟิว
นี่ ตรงนี้จะเป็นบินนี่ครับออกมาได้ออกมาได้นี่
<laughs> ดูอะไรสิ
ก็นี่ไงเป็นบินที่ออกมาได้ไงโอ้โห เวลา นี่แหละนี่แหละ
ต่อไปอันนี้เร็ว
เหมือนแคชเชียร์ของจริงเลย แล้วก็พี่ก็กด นี่
เฮ้ย
คิดตังออกมา
แม่ดูอะไรนะ
ขอบคุณ thank you โอ้โหมีเสียงด้วย มีเสียงมีไฟมีดนตรี
ครับ
โอเคขอบคุณครับ โอ้ไดโนเสาร์
อันนี้ล่ะ
เราซื้อเลย
อันนี้ยังไม่ได้ จ่ายเลย
แม่ซื้อของร้านพี่กาฟูด้วยพี่กาฟูคิดตังค์ บวกไปเลยครับ
นี่
<laughs>
30อ้าว และอันต่อไป
อุ้ยมันสนุกมากเลยอ่ะ
อันนี้ 30 บาท
กาฟิวสนุกไหม
ต่อไปอันนี้
ฮัลโหลฮัลโหลด้วยฮัลโหลบอก
ไม่อันนี้มันเป็นที่คิดตังค์
ก็ไว้พูดไงไม่ไว้พูดแบบ อ๋อไว้ยังไงไว้ยิงเหรอ ยิงบาร์โค้ดเหรอ
ไม่คิดตังค์
13 บาท
คิดตังค์
พี่ฟู
คิดอยู่
ยิงยิงยิงบาร์โค้ดฟิวยิงเลยครับ ติดติดคิดตัง
ไม่มันเอาไว้คิดตังค์
ก็เป็นเอาเขาคิด
อันนี้ 50 บาท
คิดตังค์
นี่
นี่เหรอ
นั่นแหละคิดตังค์นี้แหละ
อันนี้20 บาท
นี่อ่ะ
อันนี้60 บาท
ใส่ตะกร้าเลยอ่ะยิงตัวต่อไปเลย
อันนี้20 บาท อันนี้15 บาท หมดแล้วแล้วแม่ก็จ่าย
เรียกอะไรปืนยิงบาร์โค้ด
อันนี้6 บาท
โอเคครับ
โอเคแม่มา
ใส่ตะกร้าเลยครับ พอเสร็จแล้วอะไรนี่ รูดบัตรแม่รูดบัตรครับแม่รูดบัตรจ่ายตังค์ ตรืด ตรืด thank you ขอบคุณครับโอ้โหการหน้ามาซื้ออีกนะ ไปแล้วไปแล้ว
นี่ จัดให้เลย อันนี้ทั้งหมดนี่101เค นี่ บัตรเครดิตข้าวันนี้ข้าจะมาซื้อของ บัตรเครดิตของข้าข้าคือไดโนเสาร์ข้าคือท่านไดโนเสาร์ บัตรเครดิต วิ่งพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
เย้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 
อ่ะ อันนี้ยิงบาร์โค้ดยิงบาร์โค้ดติดติดติดคิดตังค์
เย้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  เย้
จ่ายตังค์ด้วยเอาตังค์เก็บเลย
นี่
อ่ะพี่ฟูของเล่นอันนี้สนุกไหมครับบอกเพื่อนๆหน่อยครับ
เอ๊ะเอ๊ะเย้เย้
สนุกครับ
สนุกมากเลย
เจ้าไดโนเสาร์ก็ไปซื้อของ
อันนี้เพื่อนๆจะไปหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ที่เซเว่
ดูนะ
โอ้อันนี้เป็น
น
ดูนะ
ของเล่นจากเซเว่นนั่นเอง
ดูนะอันนี้มันจะขยับเอง ดูนะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถไปหาซื้อแคชเชียร์ไดโนป่วนก๊วนหรรษาได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะครับ
แม่ดูนะนี่มันจะขยับเอง
สนุกมากเลยนี่กาฟูกาฟิวชอบมากเลย
ย่าล้มเร็ว
ตื่นเต้นใหญ่เลยครับ
ปิ้วปิ้วปิ้ว ช่างมันเฮ้ยอันนี้กดลงไปได้ด้วย
อันนี้น่าจะไว้ช่าง ใช่ก็ไว้ช่างไงครับลูก
อันนี้
เราจะช่างอะไรดี
หนูกำลั
นี่ก็
อ๋อ
งซื้อของ
มีเสียงด้วย สนุกมากเลยอะ ดูกาฟูกาฟิวเล่น ฟิวเล่นไม่หยุดเลยอะ ชอบมากเลย
ดูนะ
เย่เย่เย่
โอ้พี่ฟูเปิดเป็นดนตรีเชียว เยี่ยมไปเลยครับ
ยายายา
เดี๋ยวบอกเพื่อนๆกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก่อนพี่ฟูครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามและกด
เราอย่าลืมกดติดตามและกด
subscribe และกดกระดิ่งที่ด้านล่างนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกาฟูกับน้องกาฟิวด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
กระดิ่งที่ด้านล่างนี้
เดี๋ยวให้
ถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อได้ตามที่เซเว่นทั่วไปครับ
ครับอันนี้ของเล่นนี้มาจากเซเว่นนั่นเอง
ครับ
สนุกมากเลย
ช่างไดโนเสาร์ <laughs> วิวช่างไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ประมาณหนึ่ง
ไดโนเสาร์มันน่ารักจริงๆ
สูง ไดโนเสาร์ประมาณ 1,000 บาทผู้มันตัวใหญ่มาก
เก็บของใส่ตะกร้าเลย
เฮ้ย
ไดโนเสาร์4 บาท